ความหวังดีของพ่อแม่อาจทำลายชีวิตลูกได้ทั้งชีวิตโดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์จากเรื่องเล่าของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่เขาสังเกตเห็นรังดักแด้อยู่บนหน้าต่าง บริเวณใกล้กับที่นอนของเขา เขาอยากรู้อยากเห็นการเจริญเติบโตของดักแด้ และข้างในคือผีเสื้อ ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงและมันจะโตออกมาได้อย่างไร ด้วยความรู้สึกว่าเขาอยากรู้อยากเห็นจึงเฝ้าสังเกตการการเปลี่ยนแปลงของมันเป็นเวลาหลายวัน และในวันหนึ่งรังของดักแด้ก็ได้แตกตัวออกมา เขารู้สึกตื่นเต้นและเขาเฝ้ารอการเปลี่ยนแปลงของมันหลายชั่วโมงด้วยกัน เขาเห็นผีเสื้อที่อยู่ในรังดักแด้ พยายามที่จะขยับเขยื้อนตัวเพื่อที่จะปรากฏตัวออกมานอกรัง แต่แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะทำตัวเองออกมานอกรังได้ ด้วยความสงสารของเขาเอง เขาจึงเอากรรไกรไปตัดรูดักแด้เพื่อที่จะขยายช่อง และเพื่อที่จะให้ผีเสื้อที่อยู่ข้างในออกมาจากรังดักแด้ได้อย่างง่ายดาย แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เขาคิดเอาไว้ไม่มีผิด ผีเสื้อออกมาจากรังดักแด้ได้อย่างง่ายดาย จะเป็นผีเสื้อที่ตัวโตมาก แต่ว่าปีกของมันเล็กนิดเดียว ชายหนุ่มคนนี้ไม่รู้เรื่องอะไร และไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรลงไปในขณะนั้น แต่เขาก็ได้เฝ้ารอผีเสื้อตัวนี้บินออกจากรังดักแด้ไป แต่ในที่สุดทั้งชีวิตของมัน ผีเสื้อตัวนี้ไม่สามารถบินออกไปได้เลย และมันก็เหี่ยวตายในที่สุด สิ่งนี้ครับสำคัญที่สุดเลยคือว่าบางครั้งเราปรารถนาดีอะไรกับมันก็ตาม แต่ว่าด้วยวัฏจักรชีวิตด้วยทักษะหรือด้วยเวลาที่มันจะต้องฝึกฝนหรือสร้างกล้ามเนื้อสร้างปีกที่แข็งแรง เราไม่รู้หรอกครับว่าวัฏจักรวงจรของแต่ละชนชั้นแต่ละคนจะพร้อมอยู่ในลักษณะไหน เราเองไปเร่งเร้าเพื่อที่จะให้เขาประสบความสำเร็จ แต่เมื่อเขายังไม่พร้อม เขาก็ตายได้ด้วยฝีมือของเราเอง พ่อแม่เช่นเดียวกันนะครับ รักลูกหวังดีกับลูก แต่สิ่งที่รักและสิ่งที่หวังดีกลับกลายเป็นว่าทำให้อนาคตลูกพังด้วยมือของตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน ลองทำวิธีที่ถูก ทำวิธีที่ดีและเหมาะสมนะครับ เพราะเราเป็นเพื่อนกันจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ